สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ มาพบกับเมฆสาธุพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับยังไงฝากติดตามผมทางช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok กันด้วย อ่ะเรามาดูกันนะว่าวันนี้เรามีอะไรดีๆมาแนะนำกันนะครับ ถ้าจะพูดถึงเครื่องรางนะ สุดยอดเครื่องรางสำหรับตัวผมนะ ผมยกย่องให้ตะกรุด นะครับ เป็นหนึ่งในใจเลยนะตะกรุดเพราะอะไรรู้ป่ะพี่ๆ ตะกรุดเนี่ยคนไทยสมัยก่อนเนี่ย เขาแขวนกันนะครับก่อนจะมีพระเครื่องมาแขวนคอกันนะครับ ในยุคสงครามเอาง่ายๆย้อนกลับไป น่าจะราวๆ สามร้อยถึงสี่ร้อยปีนะครับ เครื่องรางที่เป็นตะกรุด ประคดแขน นะ หรือเครื่องรางต่างๆทั้งเขี้ยวงาต่างๆเนี่ย คนไทยในสมัยก่อนมีความเชื่อ กันว่ามีอานุภาพที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ เป็นคงกระพันชาตรี นะฮะมหาอุดฟันแทงไม่เข้านะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับผมยกย่องให้ตะกรุด เป็นหนึ่งในใจแล้ววันนี้นะครับ จะมาแนะนำตะกรุดอีกหนึ่งรุ่น ซึ่งเป็นสุดยอดตะกรุดของเกจิชื่อดัง ของจังหวัดชัยนาทนะครับ คือตะกรุด จันทร์เพ็ญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ วันนี้ที่เราจะพูดถึงเราไม่ต้องพูดถึงค่านิยมนะครับเพราะพี่ๆรู้กันอยู่แล้วว่าค่านิยมของตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าราคาเท่าไหร่ แต่จะมาพูดว่ากรรมวิธีการสร้างกับพุทธคุณนะครับน่าจะเหมาะสมกว่า นะฮะ อ่ะเรามาพูดถึงกรรมวิธีการสร้างแล้วกันนะครับ กรรมวิธีการสร้างนะครับเขาจะนำนะฮะหลวงปู่ศุขเนี่ยจะนำเอา ดีบุกและตะกั่วเนี่ย ไปเคี่ยว นะครับ ไปเคี่ยวในกระเพาะควายเผือก ใช้เวลาถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนที่ใต้กุฏิหลวงปู่ นะครับ แล้วบางครั้งเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมาช่วยกันเคี่ยวนะครับ แล้วในเวลาที่ลูกศิษย์พักหลวงปู่เนี่ยก็จะมาเคี่ยวต่อนะครับระหว่างที่ท่านเคี่ยวเนี่ยท่านก็จะบริกรรมคาถาไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ได้วัตถุดิบ เป็นที่ต้องการแล้วนะครับก็จะนำเอาตะกั่วและดีบุกเนี่ยที่ผสมเข้ากันแล้วเนี่ย นำมาเท เทลงบนใบข่อย นะครับ ที่เราเห็นเป็นสมุดข่อยนั่นแหละเอามาเทนะครับเทมันก็จะได้เป็นแผ่นใช่ไหมพี่ๆมันจะได้เป็นแผ่นนะครับก็ ปล่อยให้เย็นตัวให้โลหะดังกล่าวเนี่ยเย็นตัวลงก่อน แล้วจึงนำเอามีดมาตัด ตะกั่วที่ได้เป็นแผ่นตามที่ต้องการ นะฮะ หลังจากตัดแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะนำเอาตะกรุดเหล่านั้นเข้าทำพิธี ฟังตรงนี้ดีนะครับพิธีตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆหลวงปู่ตั้งใจทำตรงนี้มากนะครับ เขาก็จะทำการลำเลียงแผ่นตะกั่วทั้งหมดนะครับเพื่อนำให้หลวงปู่เนี่ย ลงไปจานใต้น้ำ ดอกไหน ที่ใช้ได้ ก็จะลอยขึ้นมานะครับดอกไหนที่ใช้ไม่ได้ก็จะจมลงสู่ก้นแม่น้ำ และพี่ๆเชื่อไหมครับหลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วเนี่ย สบงจีวรของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนี่ย ไม่เปียกแม้แต่นิดเดียวเลย เกิดสร้างความอัศจรรย์ให้กับชาวบ้านที่อยู่ร่วมในพิธีเป็นอย่างมาก นะครับ หลังจากได้กันไปแล้วนะครับ ก็นำไป บูชา นะก็นำไปบูชากัน ขนาดที่เห็น มีตั้งแต่นิ้วครึ่ง จนถึงหกนิ้ว ซึ่งคาถาที่ลงก็จะต่างกันตามความยาวของตะกรุดนะครับ ขึ้นอยู่ว่าณขนาดนั้นน่ะ อยากได้ตะกรุดแบบไหนก็ไปขอหลวงพ่อนะครับให้ให้หลวงพ่อเนี่ยจารบทนั้นให้ นะครับ ก่อนจะทำพิธี ได้ไปเสร็จนำไปใช้ เกิดการสึกหรอถูกไหมพี่นะครับเนี่ยตะกรุดแบบเนี้ย เวลาเราใช้เนี่ยนะครับถ้าไม่มีเชือกนะไม่มีเชือกไม่มีรักเนี่ย ที่จุ่มไว้เนี่ย ก็จะเกิดการสึกหรอเกิดการผุก่อน ก็เกิด วิธี ที่จะรักษาให้วัตถุมงคลนี้อยู่กับเราไปนานๆโดยการ ถักเชือก นะครับถักเชือกก็จะนำให้ ไปให้กับคนที่เขามีความรู้ความสามารถ มีฝีมือในการถักเชือกร้อยตะกรุด นะครับ แล้วหลังจากนั้นนำไปจุ่มรักเพื่อให้เกิดความคงทนถาวร ใช้ได้เป็นร้อยร้อยปี เนี่ยดูเขาเรียกภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่จะทำการรักษาวัตถุมงคลให้อยู่กับเรานานๆโดยการถักเชือกและลงรัก แล้วพี่ๆที่อยากให้ใช้เพราะอะไรรู้ป่ะ ตะกรุดจันทร์เพ็ญ ทำได้แค่ปีละครั้งเท่านั้น ทำมากกว่านี้ไม่ได้เพราะทุกอย่างวัตถุมงคลใดๆก็ตามต้องรอฤกษ์ยามในการจัดสร้างนะครับอ่ะวันนี้เรามาดูกันใกล้ๆนะครับเรามาดูกันใกล้ๆกันว่า เนี่ยเห็นไหมครับ เนื้อตะกั่วเป็นตะกั่วทุบเห็นไหมเนี่ย เนี่ยพี่ๆดูนะครับ แทบจะสมานเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วนะครับนี่ ตะกั่วทุบแบบนี้ เชือกมีความเก่า รักมีความเก่าเป็นร้อยปีแบบนี้นะครับ เนี่ยตะกรุดผ่านการใช้มาพี่รู้ไหม เพราะอะไรเนี่ยฮะเห็นรอยรั้งไหมเนี่ย รอยรั้งของเชือก ที่เกิดจาก การแขวน บนเอวนะครับอ่ะเรามาดูความเก่า หรือกล้อง สิบเอ็กซ์ กันนะนะฮะนี่ อ่ะพี่ๆดู เนี่ย คือเรียกได้ว่านะใช้ไปอีกอ่ะไม่นานอ่ะ ตัวเชือกเนี่ยจะป่นละ เนี่ยเห็นไหมครับ แล้วตอนเป็นผมไปขอเช่าเขานะ ง้องอนเขามากนะครับเนี่ย กว่าจะได้มานี่ เพราะเขาก็รู้ครับเขาก็รู้ในพุทธคุณของหลวงปู่ศุขเหมือนกันเชกเช่นเดียวกับเรา นะครับเราเป็นนักสะสมกันทั้งคู่นะครับ ไปหากันไว้ใช้นะพี่ๆนะขนาดเขาอาจจะใหญ่นิดนึงนะครับ แต่รับรองได้ว่าตะกรุดแบบนี้ดอกเดียวอยู่เลยครับ นะเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกได้เลยนะครับอ่ะโอเควันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับตะกรุดของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับตะกรุดจันทร์เพ็ญ นะครับไปหากันไว้ใช้นะพี่ๆ นะครับ ถ้าท่านไม่ดังไม่เก่งจริงนะครับวัตถุมงคลท่านไม่แพงขนาดนี้ นะครับวันนี้กลับลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับฝากติดตามเมฆสาธุพระเครื่องนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กันด้วยนะฮะวันนี้กลับลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ